เจริญสุขเจริญพร วันนี้อาตมาภาพพาคณะญาติโยมมาชม บริเวณพระมหาเจดีย์สมเด็จ ตอนนี้อยู่ชั้นที่ 3 นะครับวันนี้ทีมช่าง กำลัง เชื่อมสเตนเลสนะครับที่เป็น หลังคา ซึ่งจะต้องมุงกระเบื้องนะครับ ให้โยมได้เห็นนะครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยงครับทำงานเสี่ยงมาก พื้นที่ค่อนข้างจะลาดชันมาก ครับ เลยค่อนข้างจะลำบาก กำลัง นี่อยู่ทาง ทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือ ค่อยๆเด้อ <laughs> เสียวเหลือเกิน ครับ ก็ เป็นพื้นที่ที่ ทำได้ยากนะค่อนข้างจะยาก สาธุนะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ทีมช่างทำงานกันครับ